หลังจากเมื่อวันที่ สามสิบ พฤษภาคมที่ผ่านมา ที่วัดสุทธิจิตตาราม ตำบลบ้านขอ อำเภอเมืองปาน จังหวัดลำปาง ได้ทำพิธีพระราชทานน้ำสงฆ์พระพุทธปฏิมาไสยาสน์ ปางปรินิพพาน องค์ยาวที่สุดในล้านนา และผ้าไตรพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เนื่องในประเพณีสรงน้ำพระพุทธปฏิมาไสยาสน์ปางปรินิพพานปีที่สอง เนื่องในวันอัฐมีบูชามีผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางเป็นประธานฝ่ายฆราวาส พระเทพมุนีรองเจ้าคณะภาคสี่ประธานฝ่ายสงฆ์ พระราชปัญญาภรณ์รองเจ้าคณะภาคหกประธานการจัดงาน ซึ่งพิธีเริ่มด้วยขบวนแห่น้ำสงฆ์ผ้าไตรพระราชทานเคลื่อนเข้าสู่มณฑลพิธี
พุ่มเงินน้ำสงฆ์และผ้าไตรพระราชทาน ถวายพระพุทธปฏิมาไสยาสน์ปางปรินิพพานวัดสุทธิจิตารามจะเคลื่อนเข้ามณฑลพิธีในเวลานี้
ก่อนเริ่มพิธีพระราชปัญญาภรณ์รองเจ้าคณะภาคหกเจ้าอาวาสวัดนางชีรักษาการเจ้าอาวาสวัดสุทธิจิตตารามได้มอบตาตั้งฐานานุกรมแต่งตั้งพระอธิการเกรียงศักดิ์เจ้าอาวาสวัดป่าเหวเป็นพระครูปลัดเกรียงศักดิ์จากนั้นประธานในพิธีผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยเปิดกรวยดอกไม้ธูปเทียนแพรถวายสักการะเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีศาสนพิธีกรอาราธนาศีลรับศีลอาราธนาพระปริตรพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์แปดสิบรูปเจริญพระพุทธมนต์ จากนั้นในอำเภอเมืองปานอ่านหมายรับสั่ง ผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางพระเทพมุนีพระราชปัญญาภรณ์อัญเชิญน้ำสงฆ์พระราชทานประกอบพิธีสรงน้ำพระพุทธปฏิมาไสยาสน์ปางปรินิพพานและจุดเทียนหน้าองค์พระพุทธปฏิมาไสยาสน์ปางปรินิพพานจุดเทียนหน้าองค์พระพุทธปฏิมาไสยาสน์ถวายเป็นพุทธบูชาพระสงฆ์เจริญชัยมงคลคาถา ผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางอัญเชิญพระไตรพระราชทานถวายแด่ประธานฝ่ายสงฆ์ ผู้มีเกียรติจำนวน แปดสิบ ท่าน รับผ้าไตรพระราชทานโดยพระราชานุญาตแด่พระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ แปดสิบ รูป พระสงฆ์อนุโมทนา ผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางถวายความเคารพเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนิธิถาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี กราบลาพระสงฆ์เป็นอันเสร็จพิธี
กรุณาหัวหน้าส่วนราชการทุกท่านฟังสัญญาณในการเรียนเชิญถวายพร้อมกันนะครับ กันนวัลลี ปลัดจังหวัดลำปาง เรียนเชิญพร้อมหน้าพระคุณท่านทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด รูปเพื่อรอประเคนชัยยุทธสุขสมจิต เรียนเชิญนายพิสิทธิ์สุทางกรกุล นายทรงพลเครือคำครับ ประเคนผ้าไตรเป็นลำดับแรก ลำดับต่อไปประเคนเครื่องไทยธรรมเรียนเชิญครับ ประเคนเครื่องไทยธรรม เชิญประเคนครับ น้อมไหว้และเรียนเชิญกลับนั่งที่เดิม
วาริวหาปูราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะ มณิโชติระโสยะถา
รับแล้วเรียนเชิญผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สามสิบสอง ผู้แทนผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดลำปางในการจัดสร้างพระพุทธปฏิมาไสยาสน์หรือพระนอนปางปรินิพพาน และบูรณปฏิสังขรณ์วัด
สำหรับวัดสุทธิจิตตาราม ตำบลบ้านขอ อำเภอเมืองปาน จังหวัดลำปาง ประชาชนจะนิยมมากราบไหว้ขอพรพระพุทธปฏิมาไสยาสน์ ปางปรินิพพานที่ยาวที่สุดในล้านนา ซึ่งยาวถึง สี่สิบเก้าจุดแปดเก้า เมตร ซึ่งภายในองค์พระตรงหัวใจประชาชนสามารถลอดเข้าไปภายในองค์พระเพื่อกราบขอพรพระธาตุดิน ซึ่งมีแห่งเดียวในโลกก็ว่าได้ ขณะนี้ยังอยู่ระหว่างการก่อสร้าง ซึ่งใช้วิธีปั้นมือทั้งหมดยังไม่แล้วเสร็จ แต่ก็จะเห็นถึงความสวยงามประณีตร่มเย็นเป็นอย่างมาก และอีกจุดหนึ่งซึ่งประชาชนจะนิยมมาในช่วงใกล้วันหวยออกเพื่อขอโชคลาภกับไอ้ไข่รวยได้ดั่งใจ ซึ่งจะสังเกตเห็นว่าบริเวณที่ตั้งไอ้ไข่จะมีของเซ่นไหว้ที่ประชาชนนำมาถวายหลังประสบความสำเร็จตามที่ขอ คือเซรามิกรูปไก่หลากหลายขนาดวางเรียงรายด้านหน้า และเช่นเดียวกันในวันนี้ได้มีกลุ่มช่างฟ้อนซึ่งเดินทางมาจากจังหวัดเชียงใหม่ หลังจากฟ้อนถวายหน้าองค์พระนอนแล้วก็ได้มาขอโชคลาภจากไอ้ไข่ ซึ่งหลังไหว้ขอพรกันแล้วก็ได้มีการจุดธูปเลขเสียงทาย ซึ่งเลขที่ออกมาบางซึ่งก็อยู่ที่ว่าใครจะเห็นเป็นเลขอะไรอยู่ที่วิจารณญาณของแต่ละบุคคลค่ะ
พระพุทธรูปเป็นสอง พระพุทธรูปเป็นสอง เอาเน้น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  แปด แปดแปดหนึ่งสอง แปดหนึ่งสอง เลขอะไร แปดหนึ่งสอง เพราะมันเห็น ค่ะ ค่ะ หนึ่งหนึ่ง อ่าให้ดวงคนคนละคนละเลขเนาะ แปดหนึ่งสอง เจ้า